วันวิสาขบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน หก ซึ่งตรงกับวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญ สาม เหตุการณ์ในพระพุทธเจ้า คือวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ สมัยสามัญ ครั้งที่ ห้าสิบสี่ ได้มีมติให้วันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญสากลของโลก เมื่อย้อนกลับไปในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พบว่าวันวิสาขบูชามีประเพณีนิยมที่เกิดขึ้นด้วยการส่งบัตรอวยพร วันวิสาขบูชาด้วยพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เริ่มริเริ่มส่งบัตรอวยพรพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์ ขุนนาง และข้าราชการฝ่ายต่างๆ เพื่อส่งเสริมและเผยแผ่พระพุทธศาสนา บัตรอวยพรวันวิสาขบูชาในรัชสมัยของพระองค์ได้จัดเก็บและให้บริการค้นคว้าในสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ เพื่อแสดงเรื่องราวประเพณีนิยมในอดีต ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาสืบไป